สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะมาแชร์การถักกางเกงตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะคะซึ่งจริงๆแล้วเคยทำไปแล้วนะวิดีโอเนี่ยไอ้กางเกงทรงเนี้ยแต่ว่าเอ่อยังมีคนที่ยังสงสัยและไม่เข้าใจอยู่นะคะวิดีโอนี้ก็เลยจะมาอธิบายแบบละเอียดเลยนะคะอธิบายยาวๆกันไปเลยนะคะก็จะได้ทำให้เข้าใจง่ายขึ้นเนาะส่วนขนาดนะคะที่เอามาแชร์เนี่ยก็ประมาณสามสิบหกนะคะสะโพกนะสะโพกสามสิบหก สามสิบเจ็ดนะคะสามสิบแปดก็ได้อยู่นะคะก็จะอาจจะแบบกระชับเข้าไปนิดนึงนะคะส่วนเอวก็จะอยู่ประมาณเอ่อยี่สิบ เอวจะอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบหกขึ้นน่ะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดขึ้นนะคะถึงยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเลยนะคะสามสิบก็ยังได้เพราะมันเป็นฉุกผูกด้านหน้าเนาะมันก็ดึงกระชับก็จะอาจจะมีช่องห่างต่างกันนิดนึงนะคะเอ่อส่วนไหมนะคะที่ใช้นะก็จะเป็น Summer Soft นะคะสองเส้นประกบกันนะคะแม่ค้าใช้ประกบเพราะว่าถ้าเส้นเดียวเนี่ยมันก็จะดู บางเกินไปเล็กเกินไปนะคะจะไม่ได้ขนาดที่เราต้องการนี้นะแล้วก็เข็มที่ใช้นะคะด้วยความที่เป็นคนที่ถักงานละเอียดค่ะเข็มที่ใช้เลยจะเป็นเข็มเบอร์สามหัวเงินนะคะ ขนาดมันประมาณ หนึ่งจุดสาม ส่วนจำนวนไหมเนี่ยประมาณสอง สองร้อยกรัมขึ้นนะคะก็ประมาณไม่เกินสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะโดยประมาณนะคะ ก็เริ่มกันนะคะก็ทรงนี้เนี่ยจะคือจริงๆแล้วมันทำได้หลายแบบนะแต่อันนี้เนี่ยแม่ค้าเนี่ยมาทำมาแชร์แบบนี้ให้เพราะว่ามันจะง่ายหน่อยนะคะจริงๆแล้วมันนี้ก็มีหลายแบบอยู่นะก็ขึ้นโซ่มาก่อนนะคะห้าโซ่นะแล้วทีนี้เนี่ยพันหัวเข็มนะคะแล้วก็เอามาลงโซ่ที่ที่สามคือถ้านับจากด้านล่างขึ้นมาก็คือโซ่ที่สามอะนะคะเอ่อลงไปเลยค่ะหนึ่งโซ่นะคะทำอย่างนี้นะคะสามโซ่เอ่อสาม สามหลักนะคะลงไปเลยเอ่อ ลงไปนะคะสามหลักนะติดกันเลยนะคะ สามหลักติดกันอ่ะ ทีนี้นะคะทำอย่างเงี้ยค่ะเราจะเรียกว่าไงดีจะว่าแถวมันก็สั้นเหลือเกินเนาะแต่ก็นั่นแหละค่ะก็คือทำเป็นอย่างเงี้ยเป็นแถวว่างั้นเถอะแถวหนึ่งสามหลักนะคะทำอย่างเงี้ย ประมาณแปดสิบ เก้าแถว นะคะทำแปดสิบเก้าแถวขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะโซ่สองครั้งแล้วก็พลิกนะคะแล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ควักลงไปในแต่ละหลักนะคะก็สามครั้งนะคะก็คือเอ่อก็คือสามหลักนะคะแต่ละหลักนะคะหลักละหนึ่งครั้งนะ ก็คือสามหลักนะคะ แล้วก็พอเราขึ้นแถวใหม่เนี่ยเราก็โซ่สองเหมือนเดิมนะคะนะคะอันนี้ก็ได้สองแล้วนะนับเป็นสองนะคะพอโซ่สองแล้วนะแล้วก็จะพลิกกลับด้านนะคะทำไปเรื่อยๆค่ะทำแล้วก็นับนะคะให้ได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณนะคะประมาณแปดสิบเก้าหลักนะคะเอ่อแปดสิบเก้าแถว นะคะเนี่ยค่ะมันก็ประมาณนี้นะก็ยาวๆอย่างนี้อ่ะทีนี้ขึ้นเลยนะคะเริ่มด้วยนะคะการขึ้นโซ่ก่อนเลยนะโซ่ขึ้นมาสักสี่ครั้งนะคะทีนี้เนี่ยพันหัวเข็มแล้วก็ สังเกตนะคะ ดูการลงนะ ข้ามอันนี้นะ ข้ามหลักอันนี้นะคะ ข้ามหลักแรกนี้ แล้วก็มาลงตรงในหลักที่สองไปเลยนะคะ มันจะเป็นห่วงห่วงเนาะ ก็ลงไปหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็สองหลักนะคะ สองหลักแล้วทำโซ่นะคะ สองครั้งนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ลงที่เดิมนะคะ สังเกตว่าลงที่เดิมนะคะ ลงที่เดิมเป็นพันควักนะคะ อีกสองครั้ง มันก็จะกลายเป็นเหมือนดอกไม้เล็กๆนะคะ ตุมๆ อันนี้แม่ค้าจะเรียกเป็นเหมือนแบบดอกไม้ตุมๆเล็กๆกันนะคะ อย่างเงี้ยก็ถือเป็นหนึ่งดอกเห็นไหมคะ อ่า ก็คือข้างละสอง แล้วก็โซ่ตรงกลางเนี่ยก็คือสองนะคะ ทีนี้เนี่ย <coughs> เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะคะ เอ่อ เราก็จะทำถัดไปนะคะ ดอกถัดไปเนี่ยเราจะโซ่นะคะ สองครั้งนะคะ แล้วพันหัวเข็มแล้วข้ามดูนะคะ จะข้ามนะ หนึ่งนะ อ่า หนึ่งแถวที่เราถักนี่นะ แล้วมาลงนะคะ มาลงตรงถัดมานะ อันนี้ อันนี้ที่พูดยากมากก็คือให้ดูตามที่แม่ค้าลงไปอะค่ะ ข้ามหลักหนึ่งแล้วก็มาลง แล้วก็ทำดอกไม้เล็กเนี่ยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็คือสองพันสองครั้งนะคะ สองหลักแล้วก็โซ่สอง แล้วก็สองหลักอีกในที่เดิมนะคะ นะคะ อ่า ทำทั้งหมดนะคะ ทำทั้งหมดห้าดอกนะคะ ห้าดอกไม้เล็กนี้นะ แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อครบห้าแล้วนะคะ โซ่สองครั้งนะคะ แล้วก็ข้ามนะคะ ข้ามแถวหนึ่งนะ แล้วก็มาลงในแถวถัดไปนะคะ ทีนี้เนี่ยแม่ค้าจะไม่บอกว่าเออให้ลงช่องหนึ่งเท่านั้นเท่านี้นะ เพราะเดี๋ยวมันจะมันจะมีความเอ่อไม่พอดีนะคะ เพราะมือเราดึงแต่ละครั้งอะบางทีโซ่หลักกว้างใหญ่เล็กไม่เท่ากันอะไรเงี้ย เอาเป็นว่าให้ทำหลักแบบนี้ค่ะนะคะ ควักไปเนี่ยให้ได้ห้าสิบเจ็ดนะคะ อันนี้เราจะทำชิ้นหน้าก่อนนะ ทำควักอย่างเงี้ยนับไอ้ตรงหลักเนี้ยให้ได้ห้าสิบเจ็ดหลักนะคะ ควักไปเรื่อยๆเลยนะคะอ่านะคะ มาแล้วเมื่อได้ห้าสิบเจ็ดแล้วนะ เอ่อ ทีนี้ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเกือบละนะคะ เกือบจบนะ ทีนี้ได้ละ อ่ะ นี่ห้าสิบเจ็ดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีห้าดอกนะ แล้วก็หลักติดกันห้าสิบเจ็ดหลักนะคะ หลังจากนั้นนะ โซ่สองครั้งนะคะ แล้วทีนี้เราจะเริ่มทำดอกไม้เล็กตุ่มๆของเราอีกห้าดอก ทำยังไง ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ให้ข้ามนะคะ ข้ามช่องหนึ่งนะ แล้วก็ทำสองหลักในหนึ่งที่ ใน ใน ในหนึ่งช่องอ่ะ อ่า แล้วก็โซ่นะคะ สองครั้ง นะ แล้วก็ควักลงไปที่เดิมหลักของหลักนะคะ เนี่ยก็จะเป็นนะคะ ดอกไม้เล็กๆของเราแล้วนะคะ พอจะเริ่มดอกใหม่นะคะ จะเริ่มดอกใหม่ก็ต้องโซ่นะคะ นะคะ โซ่สองครั้งก่อนนะคะ เพื่อเริ่มดอกใหม่นะคะ ทำห้าดอกนะคะ เหมือนเดิมเลยนะ อ่ะ ได้แล้วเนี่ย ห้าดอกนะคะ ไวเวอร์ อ่ะ โซ่นะคะ สอง เมื่อได้ห้าดอกแล้วโซ่สองนะ แล้วก็ข้ามช่องหนึ่งนะคะ แล้วก็มาทำหลักอีกแล้วนะ หลักติดกันไปนะคะ ตรงด้านหลังตรงเนี้ย ให้ทำหลักให้ได้ทั้งหมด เจ็ดสิบสาม นะคะ ทุกคน เจ็ดสิบสาม หลัก มันเป็น อันนี้เป็นด้านชิ้นหลัง คือถ้าชิ้นหลังอะมันจะใหญ่กว่าชิ้นหน้านิดนึงเนาะ เพราะช่วง ช่วงสะโพกเราด้านหลัง ช่วงก้น ช่วงด้านหลังเนี่ย มันจะกว้างกว่าด้านหน้านะคะ ก็ควักไปอย่างนี้แหละ นับทั้งหมดอะให้ได้ เจ็ดสิบสาม หลักนะคะ นะ อ่ะ ทีนี้ครบแล้วนะคะ อันนี้ทำ ทำมาให้ได้ เจ็ดสิบสาม แล้วนะ อืม ทีนี้นะคะ อ่ะ มาดูว่าเราจะได้ยังไง เจ็ดสิบสาม หลัก ดอกไม้ ห้า ดอก ห้าสิบเจ็ด หลัก ดอกไม้ ห้า ดอกนะคะ มันเป็นชิ้นเดียวกันยาวๆนะทุกคน บางคนคือดูตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วก็ยังดูไม่ออกนะ ยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ข้างอยู่ตรงไหน หน้าอยู่ตรงไหน ทุกคน ดอกไม้คือด้านข้างนะคะ ดอกไม้สองข้างเนี่ยคือด้านข้างนะคะ ไอ้ทึบๆเนี่ยคือข้างหน้ากับข้างหลังค่ะ นะคะ อ่ะ ทีนี้เอามันมาต่อกันยังไง ดูอย่าให้มันพลิกด้านนะคะ ต่อก็แค่ควักลงไปนะคะ ควักลงไปในเนี่ยหลักดอกไม้เนี่ย ตรงข้างบนมันจะห่างกันอยู่ตรงเนี้ย ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บมันทีหลังนะคะ ตรงเนี้ยพอต่อกันเป็นควักได้ครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็โซ่สักสองทีนะคะ ทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านนะ เนี่ย อันนี้ให้ดูชัดๆเคลียร์ๆว่าหน้าตามันคืออย่างเงี้ย ทุกคนก็คือว่ามันจะมีสองชิ้น เป็นชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะ เนี่ย ไอ้ตรงทึบๆเนี่ย ทึบๆยาวกว่าเนี่ยก็คือข้างหลัง ไอ้ทึบๆสั้นกว่าเนี่ยคือของข้างหน้า ไอ้สองข้างเนี่ยนะคะ ก็คือดอกไม้เนี่ยก็คือด้านข้าง ด้านข้างเวลาเราใส่กางเกงนะ มันอยู่สองข้าง คืออันนี้ยังเจอคำถามบ่อยมาก คือต้อง ต้องย้ำนิดนึง เพราะบางคนแบบงงมากเลย ต้องพอถักเสร็จแล้วก็จะบอกว่าเออดอกไม้ไปอยู่ตรงไหน ดอก ดอกไม้อยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังอะไรเงี้ย ซึ่ง ซึ่งอันนี้บอกไอเดียให้ว่าดอกไม้จะเป็นสองขาข้างกางเกงนะคะ ไอ้ทึบๆเนี่ยจะเป็นด้านหน้ากับด้านหลัง ด้านหน้า ห้าสิบเจ็ด หลัก ด้านหลัง เจ็ดสิบสาม หลักนะคะ ทีนี้เราก็จะถักนะคะ ถักไปเรื่อยๆนะ นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีเอ่อเวลาเราถักไปเนี่ยนะหลักละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งนะคะ ตรงที่ทึบก็ถักทึบ พอเจอดอกไม้เราก็ถักดอกไม้ แต่ว่ามันจะมีจากแถวนี้ไปเนี่ยมันจะมีเอ่อความความเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะดัดไม่ใช่ดัดแปลง คือมันคือความเอ่อบางอย่างที่ต้องจำแล้วก็จะต้องแบบเอ่อทำในทุกแถวถัดไปอะนะคะ ที่ไม่เหมือนจากแถวเมื่อกี้อะก็คือตอนที่เราถักแบบนี้แล้วเรามาถึงกึ่งกลางของไอ้ตัวชิ้นหน้าหรือชิ้นหลังแล้วอะนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยถ้าเป็นตัวตัวหน้าเนี่ยมันก็จะต้องมาลงหลักครึ่งหนึ่งคือหลักกึ่งกลางนะคะ เราจะมาร์กไว้แล้วเราก็จะออกเอาออก แล้วพอตอนเราออกแล้วเราก็จะใส่เข้าไปในหลักกึ่งกลางเนี่ย อย่างชิ้นหน้าเนี่ยมันมีห้าสิบเจ็ดถูกไหมคะ กึ่งกลางหลักกึ่งกลางของเขาเนี่ยก็คือหลักที่ยี่สิบเก้าเนาะ ก็คือหลักที่ยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงหลักที่ยี่สิบเก้าเนี่ยก็จะลงเป็นสามหลักแบบนี้นะคะทุกคน ถ้าไม่ลงเดี๋ยวมันไม่บานนะ อ่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำ ทำไปเลยแบบ เอ่อ ถักไปเรื่อยๆอะค่ะ หลักคือหนึ่งหลักหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดไอ้ตรงทึบของเราส่วนนี้เลยนะคะ แล้วก็เมื่อถึงด้านหลังก็อย่าลืมทำอย่างนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่แถวนี้นะคะ ตั้งแต่แถวนี้เป็นต้นไปนะคะ เราจะเพิ่มจุดกึ่งกลางทุกแถวนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราถักมาจนสุดนะคะ เราจะเห็นว่ามาถึงดอกไม้อีกแล้วนะ เราก็ดูว่าถ้ามันเป็นดอกไม้เราก็ทำดอกไม้ก็คือโซ่สองนะคะ ทำเหมือนเดิม แล้วดอกไม้จากแถวนี้ไปจะง่ายขึ้นตรงที่ว่าเราจะเอาควักลงไปในช่องเนี่ย ในช่องที่เราทำไว้อะนะคะ ที่เราสองโซ่ไว้ตะเกียนะ มันจะง่ายขึ้นแล้ว พอเจอสองช่อง เจอช่องนี้ปุ๊บ ก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ โซ่สองนะ แล้วก็พันควักนะคะ ลงไปในช่องเดิม มันก็จะเป็นดอกไม้เล็กๆต่อกันขึ้นมานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ทรงเนี้ยมันมีแค่นี้เอง มันมีแค่ถักทึบกับถักดอกไม้นะคะ นับแค่แถวแรก หลังจากนั้นแทบไม่ต้องนับอะไรเลย ก็คือทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะคะ เจอดอกไม้ก็ทำดอกไม้นะคะ เจอทึบก็ทำทึบนะคะ เมื่อจบดอกไม้นะ ก็คือมันเป็นการถักวนน่ะนะคะ ถักเป็นวงกลมนะคะ เมื่อเจอดอกไม้จบเราก็ทำโซ่สองครั้ง แล้วก็ก้าวมาหาตรงส่วนที่มันทึบนะคะ ส่วนที่มันทึบก็อย่าลืมว่าจุดกึ่งกึ่งกลางของอันที่มันทึบอะนะคะ เมื่อเราต้องแบ่งแล้วก็ทำเครื่องหมายไว้นะคะ แบ่งแล้วก็มาร์กไว้ซะนะคะ เมื่อถึงตรงกึ่งกลางเราอย่าลืมว่าเราก็เพิ่มไปสามครั้งนะคะ ในหลักเดียวนะคะ ทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะ ไม่งงเนาะ อันนี้ที่อธิบายละเอียดให้เนี่ย อย่าเพิ่งแบบเบื่อกันนะคะ เพราะว่ามันมีจริงๆ มีคนที่ไม่เข้าใจสิ่งนี้นะคะ ไม่เข้าใจสิ่งนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครที่เก็ตแล้วก็ไม่เป็นไร แต่อันนี้เราบอกคนเผื่อคนที่เขาไม่เก็ตอะนะคะ อันนี้ก็มาถึงชิ้นหลังเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ที่เดิมสามครั้งนะคะ เพราะว่าเจอ เจอคนเม้นอยู่บ่อยนะคะว่าเอ่อทำไมมัน เอ่อ มัน มันคือหน้าหรือมันคือหลัง มัน มันต้องเพิ่มทุกแถวไหมอะไรเงี้ย อันนี้บอกตรงนี้เลยนะว่ามันจะเพิ่มทุกแถวนะคะ ใส่สามทุกแถว แล้วก็จะมี คือบางคนก็ถามเพราะว่าดูรู้เลยว่าเขาไม่ได้ดูวิดีโอทั้งหมด เพราะเขาอาจจะรำคาญอาจจะเบื่อรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย พอเขาไม่ดูทั้งหมดเขาก็สกิปข้ามข้ามข้ามไปเนี่ย แล้วมันก็จะจะไม่ได้ยินคำอธิบายของแม่ค้าว่าอธิบายแบบนี้ไว้ เขาก็ เขาก็ เขาก็ถามเลย คือเขาก็เม้นเลย โดยที่เขาไม่ ไม่ได้ดูทั้งหมดอย่างเงี้ย คืออยากจะให้ดูทั้งหมดก่อนแล้ว ถ้าไม่เข้าใจค่อยเม้นเนาะ นะคะ ก็มีอย่างนี้ค่ะ เหมือนเดิม อันนี้ก็วนมาข้างนะคะ แต่อันนี้มันจะเป็นใกล้จบแถวแล้วนะ พอเมื่อกี้ข้างนู้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำทึบ แล้วก็เพิ่มตรงกลางให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มาเอ่อ ถึงดอกไม้ฝั่งนี้แล้วนะคะ เพราะว่าดอกไม้มันจะเป็นด้านข้างสองขา นึกออกไหมคะ อ่า เมื่อถึงดอกไม้ฝั่งนี้แล้ว เราก็ทำดอกไม้ซะ ห้าดอกนะคะ เหมือนเดิม นับจากแถวนี้ไปดอกไม้จะง่ายมาก คือไม่ต้องนับโซ่อะไรทั้งนั้นนะคะ แค่ทำตามในช่องแต่ละแถวไปนะคะ เนี่ยพอมันจบแถวปุ๊บนะ มันก็จะอย่างเงี้ย ก็คือสองดอกไม้ดอกสุดท้าย แล้วเราก็ทำสองโซ่ซะนะคะ นะ ทำสองโซ่ซะ แล้วเราก็มาควักลงไปในมุมนะคะ เนี่ยมุมของหลักทึบฝั่งนี้เลยนะคะ มุมตรงโซ่ที่เราขึ้นไว้เนี่ย แล้วก็ควักแล้วก็นะคะ x หนึ่งทีเนี่ย แค่นี้เองนะคะ แล้วเราก็โซ่ มันจะมีสองอย่างไง คือเมื่อกี้เราพลิกไปแล้วก็ไปเริ่มด้านที่ทึบก่อน แต่อันนี้ถ้าเราพลิกแล้วเราจะเริ่มด้านดอกไม้ก่อนนะคะ ด้านที่เป็นดอกไม้เนี่ยเราจะขึ้นโซ่ไว้ยาวนิดนึงนะทุกคน ขึ้นโซ่ยาวสี่ครั้งเลยนะคะ แล้วเราก็เริ่มทำดอกไม้ไปก่อนนะคะ แต่พอตอนที่เราจบแถวแล้วเริ่มทางที่มันทึบก่อนเนี่ย ด้านที่มันทึบเนี่ยเราขึ้นแค่โซ่แค่สองครั้งก็พอนะคะ ไม่ต้องขึ้น ขึ้นสี่นะ ขึ้นโซ่สี่เฉพาะด้านที่เราพลิกมาทำดอกไม้ก่อนนะคะ แต่ด้านที่เราทำทึบเนี่ยเราไม่ต้องขึ้นโซ่สี่นะ ในการขึ้นแถวใหม่อะ เราจะขึ้นโซ่แค่สองนะคะ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถักเป็นวงกลมนะคะ ย้อนกลับไปย้อนกลับมานะคะ วงกลมกลับหน้ากลับหลังนะคะ แต่เบื้องต้นก็คือมันทำเป็นวงอะนะคะ อย่าลืมว่าตรงกลางเห็นไหมคะ ตรงกลางตรงเนี้ยเราจะทำสามนะคะ แล้วหลักถัดไปก็จุดกึ่งกลางก็ทำสามอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครที่เอ่อเอ่อมักจะลืมบ่อยๆไหมคะ ก็เป็นนะคะ ถ้าเราไม่มาร์กแล้วเราก็ถักเพลินแล้วก็ไปเรื่อยอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราเลยตรงนี้ไปโดยที่ไม่ได้เพิ่ม แต่ตรงเนี้ยให้ทำให้ทำเครื่องหมายไว้ก็ดีนะคะ กันไว้บางทีเราถักเพลินๆเนี่ยส่วนตัวเนี่ยชอบดูซีรีส์แล้วก็จะถักไปเรื่อยๆดูซีรีส์ไปอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็จะลืมมันอยู่เรื่อยอะไรเงี้ยแล้วต้องถอยกลับมานะคะ ก็แนะนำว่าให้มาร์กไว้ดีกว่านะคะ ทีนี้ก็ถักมาเรื่อยๆแล้วนะคะ แม่ค้าถักทั้งหมดได้สิบเก้าแถวแล้วนะทุกคน แล้วก็พอแล้วนะคะ ชนแถวเรียบร้อยนะ ใครอยากได้ยาวก็เพิ่มไปนะคะ เมื่อชนแถวกันแล้วนะคะ ก็โซ่นะคะ โซ่ขึ้นมาสี่ครั้งนะ คือกางเกงทะเลมันไม่ต้องยาวอะไรมากเนาะ ใส่สั้นๆก็เนาะ ปิดก้นลงมานิดนึงก็สวยแล้วไง ทุกคนข้ามสามนะคะ ข้ามสามหลักนะ แล้วก็พันควักหนึ่งหลักนะคะ แล้วหลังจากนั้นโซ่หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะ แล้วพัน แล้วนับหนึ่ง สอง สาม ลงอันที่สี่นะคะ เอาลงที่สิบ หนึ่งหลักนะคะ ทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือโซ่หนึ่ง สอง สามครั้งนะคะ แล้วทีนี้ก็นับไปนะ สาม ลงอันที่สี่นะคะ ทำขากางเกงนะ ขากางเกงจะมีลวดลายนิดนึงนะคะ เพื่อความฟรุ้งฟริ้งนะ ก็ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงกึ่งกลาง เห็นไหมคะ กึ่งกลางเนี่ยคือจุดที่แหลมสุดที่เราเพิ่มสามไว้อะ แล้วลงไปในหลักสุดกลางสุดเลยนะคะ หนึ่งหลัก แล้วลงไปอีกหลักหนึ่งนะคะ นะคะ ทำแบบนี้ค่ะ ได้สองหลักนะ ทีนี้เนี่ยโซ่สองครั้งนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ พลิกกลับด้านปุ๊บเนี่ย ให้ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือสองหลักนะคะ ทำ ทำเหมือนกับตอนที่เราขึ้น ขึ้นเอวกางเกงตอนแรกเลยอะค่ะ ขอบกางเกงตอนแรกอะ แต่อันนั้นเราทำสามหลักไง แต่อันเนี้ยคือไอเดียเดียวกัน แต่เพียงแต่ว่าเราทำแค่สองหลักนะคะ สองหลักแล้วทีนี้เนี่ยเราก็ ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆ ทำทั้งหมดเจ็ดนะคะ ทุกคน เจ็ดครั้งนะ ทำแบบเนี้ย จะเรียกว่าแถวมันก็ดูน้อยจังนะคะ ทำเจ็ดครั้งนะ ให้ได้เจ็ดนะคะ แล้วพอเราได้เจ็ดแล้วนะ ก็ประมาณ อ่ะ ทำแบบนี้แหละไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อได้เจ็ดแล้วนะ เอามาอย่างนี้เลยค่ะ หยิบอีกฝั่งหนึ่งนะ อีกด้านหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งนะคะ มาไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ ควักลงไปเลยนะคะ หนึ่งครั้ง แล้วก็มาควักฝั่งที่เป็นที่เราขึ้นใหม่นะคะ แล้วก็ไปควักตรงฝั่งกางเกงนะคะ หนึ่งครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ มันคือการต่อไง มันคือการต่อ แล้วหลังจากนั้นเราก็โซ่สาม แล้วเราก็ข้ามสาม แล้วก็ทำหลัก วน วนไปนะคะ เพื่อที่ให้มันเป็นขานะทุกคน มันจะเป็นวงกลมไง เราจะได้ซีกหนึ่งก่อนนะคะ เราจะได้ขาหนึ่งก่อนนะ อันนี้เราวง วงวนตรงนี้มาเพื่อที่จะไปให้ถึง เห็นไหมคะ เมื่อกี้เราเริ่มฝั่งนี้แล้วก็วนตรงกลางเนี่ย พอเราวน วนขาเนี่ยมาถึงตรง ตรงจุดที่เราเริ่มต้นของแถวนะคะ เนี่ยเราก็โซ่ซะสาม แล้วก็ลงไปใน ดอกไม้ของเราเลยนะคะ แล้วก็ ตรงดอกไม้นี่จะง่ายมากเลย ตรงดอกไม้ครั้งหนึ่ง แล้วก็ตรงข้างๆดอกไม้ครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องนับนะ ก็คือสามหลัก แล้วก็สามโซ่ แล้วก็ลงไปในยอดดอกไม้นะคะ ตรงยอดตรงๆมันเลยหนึ่งครั้งนะ แล้วก็ลงด้านข้างมันหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้ไม่ได้สกิปนะ ให้ดูแบบละเอียดเลย เพราะบางทีบางคนยังคนเรามันเก็ตเร็วเก็ตช้าไม่เท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เผื่อๆไว้ก็แล้วกันเนาะ อ่ะให้ดูละเอียดเผื่อไปเลย ทีนี้เนี่ยค่ะ พอโซ่สามแล้วเราก็มาชนอันสุดท้ายนะ ลงไปหนึ่งครั้งก่อนนะ ลงลงไปช่องเนี่ยหนึ่งครั้งนะ แล้วก็โซ่สามครั้ง แล้วก็ไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ ควักลงไปเลยนะคะ ให้มันเป็นช่องเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยม อืม เห็นไหมคะ แล้วทีนี้เราก็ขึ้นโซ่นะคะ ขึ้นโซ่สองครั้งแล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ ทีนี้เวลาพลิกกลับด้านเนี่ยให้เราลงไปนะคะ หนึ่งหลัก สองหลักในช่องเดียวกันนะคะ แล้วก็หนึ่งหลัก หนึ่งโซ่นะคะ ลงไปในช่องใหม่นะคะ สองครั้งในหลักเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ยากเลย อันนี้แทบจะไม่ต้องนับ เนี่ยทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เนี่ย โซ่หนึ่ง แล้วก็สองหลัก โซ่หนึ่ง แล้วก็สองหลัก หลักลงตรงไหนก็ลงในช่องเลยนะคะ มี มี มีแนวให้เราดูง่ายๆแล้วนะคะ เนี่ย นะ ช่องละสองอย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้ก็วนมาเรื่อยๆ ถักวนมานะ อ่ะ ข้ามมาแล้วนะ มาวนจน จนสุดแล้วนะ จนจบแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาสองหลักในหนึ่งช่องสุดท้าย แล้วก็ไม่ต้องพันหัวเข็มควักลงไปเลยนะคะ ควักไอ้แถวที่เราเริ่มเมื่อกี้ เริ่มต้นน่ะ มันก็จะชนเป็นแถว ทีนี้ก็ขึ้นโซ่อีกนะคะ ขึ้นโซ่อีก แล้วก็อันเนี้ยเราจะทำเป็นห่วง ไอ้ตรงห่วงตรงบ่วงเนี่ย เราก็จะโซ่เยอะนิดนึงนะ โซ่สี่เลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เราก็เอามาลงตรง ตรงระหว่างนะคะ ที่เราทำไว้เมื่อกี้ ซึ่งเราทำไว้หนึ่งโซ่นะคะ เราทำไว้หนึ่งโซ่ พอตอนทำตอนเนี้ย เราก็จะมาลงตรงช่องไอ้หนึ่งโซ่ที่เราทำไว้นั่นแหละนะคะ โซ่สาม หนึ่งหลัก หนึ่งหลักลงตรงไอ้ช่องโซ่นั้นนะ โซ่สามนะ แล้วก็ลงหนึ่งตรงช่องนี้ นี่ช่องโซ่นี้ อ่า หนึ่งหลักนะคะ ทำไปอย่างเงี้ย วนเลยค่ะ วนเป็นแถวที่สองนะ เนี่ย มันก็จะเป็น เป็นช่องเหลี่ยม คือมันจะมีช่องที่เป็นตาสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เหมือนกันนะ เหมือนกับแถวแรกเลยเนี่ย เนี่ยนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย เราก็วนไอ้แถวเท่าที่เป็นช่องๆเนี่ยมาให้ครบเนี่ย มาจนสุดสามโซ่ แล้วทีนี้ก็ลงไปในช่องนี้เลยนะคะ ทีนี้ ชนกันแล้ว ชนแถวแล้ว โซ่สองพลิกกลับด้าน เห็นไหมคะ จะสังเกตว่าไอ้ตอนที่เราทำสองหลักเนี่ย เราจะทำโซ่แค่สองเองนะ แต่อีตอนทำช่องเนี่ย เราทำโซ่สี่เลยทีเดียวนะคะ เนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ลงไปในช่องนะคะ โซ่หนึ่งไว้เผื่อไง เดี๋ยวแถวถัดไปมันจะง่าย นะคะ ทีนี้เห็นไหมคะ ก็เหมือนเดิมเลยเรื่อยๆนะคะ วนไปเรื่อยๆนะคะ แทบไม่ต้องนับนะ ก็คือตามแนวของแถวเก่าๆไปเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะสังเกตว่ามันจะเหมือนกับแถวที่สองนะ ทุกคนดูนะคะ เห็นไหมคะ แถว แถวที่สองเนี่ย แถวหนึ่งก็เหมือนหนึ่ง หนึ่งกับสามเหมือนกัน สองกับสี่เหมือนกันนะคะ เนี่ยก็วนกลับมาแล้วก็ชนตรงเนี้ย เนี่ยนะคะ พอชนกลับมาก็เนี่ย นะคะ แล้วก็วนมาเป็นแถวเนี่ย เป็นช่อง เป็นแบบแถวที่หนึ่ง กับแถวที่สาม อย่างเงี้ย แล้วก็แถวที่สองก็เหมือนกับแถวที่สี่นะคะ ทีนี้ก็พอแถวสุดท้ายเนี่ย แถวสุดท้ายนี่สังเกตทุกคนโซ่ขึ้นมานะ โซ่ขึ้นมาสาม แล้วทีนี้ทุกคนคะนะ จะสังเกตว่าพันหัวเข็มนะ ลงไปในช่องหนึ่งครั้งนะคะ นะ แล้วก็โซ่เลยนะ โซ่อันนี้มาอีกแล้ว ตีนตุ๊กแก นะคะ แต่ว่า เนี่ย ทำให้มันเป็นปมๆเอาว่างั้นละกันอะ เนี่ย พอได้สามโซ่แล้วก็วนกลับมาตรงที่เดิมอะนะคะ ก็จะเป็นปม แล้วก็พันหัวเข็ม ควักลงไปที่เดิมหนึ่งหลักค่ะ เนี่ย พันหัวเข็มควักหนึ่งหลักนะ มันก็จะเป็นปมปมหนึ่ง แล้วก็ไม่ปมหนึ่งนะคะ แล้วก็ขึ้นหลักใหม่นะคะ ขึ้นในช่องใหม่ ทำเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งหลักก็โซ่ซะก่อนนะคะ พอได้หนึ่งหลักก็โซ่ก่อนสามทีนะ แล้ววนกลับลงมาดึงปมนะคะ หนึ่งครั้ง แล้วทีนี้ก็พันหัวเข็ม แล้วก็ควักลงไปในที่เดิมค่ะ เนี่ย ในที่เดิมเลยนะคะ เนี่ย ก็จะได้อย่างเงี้ยค่ะ น่ารักเนาะ เดี๋ยวคือดูอย่างนี้มันไม่รู้หรอก ต้องดูทั้งอันนะ มันจะดูว่า เออ มันก็มีความ เอ่อ ความลูกไม้ ความเหมือนฉลุ เหมือนลูกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ดูแบบ เออ งานถักฟรุ้งฟริ้งขึ้นมานิดนึงเนาะ ไม่ทื่อไปนะคะ ก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้จนมาชนมุมก็ชนกันไปเลยค่ะ ควักอย่างเดียว เวลาชนมุมควักอย่างเดียวนะ ไม่ต้องพันนะคะ ลูดขึ้นมานะคะ ได้แล้ว ได้แล้ว ฟรุ้งฟริ้งสวยงามข้างหนึ่งแล้วนะ ให้มาทำขาอีกข้างหนึ่งด้วย ไม่ทำให้ดูแล้ว ทำเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ ทีนี้ก็จะทำไอ้ข้างบนนี้ให้ดูเลยนะ ไอ้ตรงขอบเอวมันอะนะคะ ขอบเอวมันเนี่ยมันจะมีชิ้นหน้าถูกไหมคะ แล้วก็จะมีชิ้นหลังนะ แต่เราจะทำเริ่มที่ชิ้นหน้าก่อนนะคะ สังเกตอย่างนี้นะทุกคน ดูตรงเนี้ย ตรงร่องที่เราตรงกึ่งกลางที่เรามาร์กไว้อะนะคะ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นจุดๆกึ่งกลาง แล้วเราก็ให้ดูด้านข้าง ถ้าเรามาร์กด้านข้างออกมาสองแถวนะคะ ฝั่งสองข้างนั้นอาจจะต้องเท่ากันนะคะ ทุกคนแบ่งครึ่งให้เท่าๆกัน แล้วทีเนี้ยเอาสองแถวเนี้ยนะคะ แล้วเริ่มขึ้นด้านหน้าก่อน ให้เหมือนกับขากางเกง แถวที่หนึ่งเป็นตาข่าย แถวที่สองเป็นสองแถวทึบ เอ่อ สองหลักทึบนะ แถวที่สามก็เป็นตาข่ายนะคะ ซึ่งตรงจุดเนี้ยค่ะ มันจะเหมือนกับตรงขานะ ที่เราทำเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือตาข่ายแถวหนึ่งนะคะ สองหลักแถวหนึ่ง ตาข่ายแถวหนึ่ง สองหลักแถวหนึ่ง ทำเหมือนกันเลยนะคะ เพียงแต่ว่าข้างบนเนี่ยเราทำยาวนิดนึง ก็คือตาข่ายห้าแถว แล้วก็ทำสองหลักห้าแถวนะคะ แล้วแถวสุดท้ายก็ทำเหมือนกัน ก็คือมีปมนะคะ มีมุมปมขึ้นมา แล้วด้านข้างเนี่ยก็ถักพันควักไปหนึ่งแถวนะคะ พันควักเสร็จเราก็ทำช่องค่ะ ทำช่องไว้รูดเชือกเนี่ย ช่องก็ทำเว้นนะคะ ทำกี่ช่อง อ่า ทำสามหลัก แล้วก็โซ่สอง สามหลัก โซ่สอง เว้นช่องนะคะ ช่องจบก็ทำพันควักช่องซะหนึ่งหลัก หนึ่งแถวนะคะ และพอได้หนึ่งแถวแบบนี้ อีกฝั่งเนี้ยก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ยทำเหมือนกับแถวด้านนี้นะคะ แค่นั้นเองค่ะ เรียกว่าอธิบายเหมือนกันนะ ขอบขากับขอบเอวเหมือนกันเลย เอวก็คือแบ่งให้ได้กึ่งกลางนะคะ นะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคน ถ้าหากว่าใครที่ลองทำอันอื่นแล้วไม่เก็ตเนี่ยลองมาดูวิดีโอนี้อาจจะเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ส่วนการตอบคำถามนะ ว่าขยายเพิ่มยังไงอะไรอย่างเงี้ย แม่ค้าขอสงวนสิทธิ์ไว้กับคนที่สมัครสมาชิกเท่านั้นนะคะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ